สวัสดีค่ะมามีแนนค่ะ
สวัสดีครับป๊าป๊าอีกของน้องปันผลครับเด็กหญิงณชายาดาธนาเพิ่มสุขตอนที่เราถ่ายทำอยู่นี้น้องปันผลก็อายุประมาณสักสามเดือนนิดๆละนะถ้าหากว่าย้อนกลับไปนู่นเลยตั้งแต่ตอนตั้งท้องนะก็แสดงว่าโหยเนี่ยปีหนึ่งแล้วนะครับเผลอแป๊บเดียวเหมือนกับกระพริบตาดีดนิ้วปุ้งน้องปันผลมาเลย
ก็ไม่ต้องท้องก็เร็วสิ
งานเข้าแล้วครับ ก็ทุกวันนี้น้องปันผลจริงๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับตื่นมาก็ดื่มนมยิ้มหัวเราะพูดยังอาจจะยังไม่ค่อยได้นะแต่ว่าก็ดูแล้วเอออารมณ์ดีนะครับเออฉี่กิ้งไปกิ้งมาก็ประมาณเนี้ย
แต่ถึงแม้ยังตัวจิ๋วๆว่าเพื่อนเราก็บอกแล้วนะว่าต้องหาข้อมูลแล้วว่าจะส่งไปเรียนโรงเรียนอนุบาลที่ไหนดี
เฮ้ยสามเดือนเนี่ยนะ
อืม
ต้องหาแล้วเหรอนี่พูดยังไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่เขาว่าพูดแล้วภาษาของเขาแต่เธอไม่เข้าใจเขามากกว่า
รู้เหรอคะ
คุยเรื่องลงทุน
รู้ได้ยังไงคะ
เหตุผลที่ต้องดูแล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหลายๆโรงเรียนก็จะต้องมีการจอง มีการลงทะเบียน แล้วก็มีการดูว่าช่วงอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเรียนได้
อืมจะว่าไปก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าป๊าป๊าอีกก็จะได้เตรียมตังค์เอาไว้ด้วยเนาะ
ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาตั้ง mission กันว่าถ้าเราอยากจะส่งน้องปันผลเนี่ยเข้าเรียนโรงเรียนอนุบาลที่แพงที่สุดในประเทศไทยต้องใช้ตังค์เท่าไหร่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแพงที่สุดเหรอ เท่าไหร่ครับเนี่ย ปัจจัยในการเลือกโรงเรียนเนี่ยต้องพิจารณาหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทของโรงเรียนหลักสูตรการศึกษาการเดินทางที่สะดวกใกล้บ้านสภาพแวดล้อมและที่สำคัญค่าใช้จ่ายก็ต้องดูด้วยนะครับแต่ว่าปัจจัยที่ต้องเตรียมตัวกันล่วงหน้าเนี่ยก็คือเรื่องของค่าเทอมนี่แหละครับเราก็เลยคุยกันในครอบครัวนะครับว่าอยากจะตั้งเป้าหมายสูงสูงเอาไว้ก่อนเอาแบบสูงสุดเลยเพื่อที่จะให้น้องปันผลได้เลือกโรงเรียนที่เหมาะสมแต่ถ้าสมมติมีเงินเหลือจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเก็บไว้ลงทุนต่อเพื่อการศึกษาในอนาคตของน้องปันผลนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าจะเริ่มวางแผนการเรียนให้กับน้องปันผลนะเราว่าอาจจะต้องดูก่อนแหละว่าการเรียนเนี่ยมันต้องเรียนแบบไหนปรัชญาการสอนแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันนะ
เท่าที่ดูมาคร่าวๆเนี่ยก็จะมีหลายแบบ โรงเรียนไทย โรงเรียนสองภาษา โรงเรียนอินเตอร์ แล้วก็โรงเรียนทางเลือก
โอ้เยอะมากแล้วแต่ละโรงเรียนวิธีการสอนมันจะไม่เหมือนกันปรัชญาในการเรียนในการหล่อหลอมทัศนคติของน้องปันผลก็คงจะไม่เหมือนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะมันเป็นเรื่องของการวางแผนตังค์ด้วยไม่เท่ากันแน่นอนค่าเทอมเนี่ย
แนนอยากให้เขาได้เรียนโรงเรียนที่ส่งเสริมให้เขากล้าแสดงออก เพราะนะว่าโตขึ้นเขาต้องกล้าแสดงออกแน่นอน สังเกตนะ จากเวลาเปิดเพลงเขาจะเต้นเต้นเต้นมันมากเลย
เอาจริงนะตอนนี้เริ่มงงแล้วว่าตกลงคุณลูกหรือคุณแม่ที่สนุกกว่ากันเนี่ย ค่าเทอมคร่าวๆโดยเฉลี่ยเท่าที่ดูมานะครับโรงเรียนนานาชาติก็อยู่ที่ประมาณสัก สามแสน จนถึง แปดแสนห้าหมื่น บาท อันนี้คือต่อปี ถ้าเป็นโรงเรียนไทยโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น จนถึง สามหมื่น บาท โรงเรียนเอกชนถ้าเป็นแบบแคทอลิกนะก็ไล่ไปตั้งแต่ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท โรงเรียนสาธิต สองหมื่นห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น โรงเรียนสองภาษาก็ประมาณสัก แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ส่วนโรงเรียนทางเลือกก็มีตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง ห้าหมื่น บาท ตั้งแต่ตอนที่แนนท้องนะผมก็ถามหลายๆคนนะครับว่าเฮ้ยพี่ช่วยแนะนำผมหน่อยเถอะนะครับเนี่ยตอนท้องต้องทำยังไงตอนคลอดต้องทำยังไงบ้างเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะนอนเข้าไปนอนเยอะๆเลยจริงป่ะ
เอาจริงนะเราเป็นคนหนึ่งอ่ะที่คิดว่านอนเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะตอนนั้นจริงๆตอนท้องอ่ะแนนนอนเยอะมาก
เออ <laughs> ง่วงตลอดเลยนะ
ตอนนี้ก็ยังง่วงอยู่ดีรู้สึกว่ามันไม่พออยู่ดีอ่ะ
แต่ผ่านมาสามเดือนตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าน้องปันผลเนี่ยจะนอนยาวได้มากขึ้นนะจากเดิมอาจจะประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแล้วก็ตื่นทีนึงนะตอนนี้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงชีวิตดีขึ้นแล้วจริงเปล่า
จริงเหรอ
<laughs> เวลาขณะนี้ตอนนี้อยู่ที่ตีสามครึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> ยังเดือดอยู่เลย
เพราะฉะนั้นภารกิจของเราถ้าเราจะส่งน้องปันผลเรียนอนุบาลอินเตอร์สามปีต้องเตรียมเงินเท่าไหร่
เท่าที่เช็คตัวเลขนะเลื่อนดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่าเทอมที่น่าจะถือว่าแพงที่สุดอนุบาลหนึ่งแล้วก็อนุบาลสองก็อยู่ที่ปีละประมาณสัก ห้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทแต่ถ้าอนุบาลสามก็โดดขึ้นมาเป็น แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ
รวมสละตะแล้วน่าจะใช้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เอาจริงๆแล้วก็อย่าลืมว่าค่าเทอมมันขึ้นทุกปี แล้วเราก็ยังไม่ได้รวมค่าแรกเข้า
ใช่
ค่ากิจกรรม แล้วก็ค่าประกันอีกต่างหาก
เอางี้ตีกลมๆจะได้ไม่งงนะครับเมื่อกี้ล้านเก้าใช่ไหมบวกให้เลยสองล้าน
โอ้โห
นี่คือเป้าหมายภารกิจสองล้านบาทภายในเวลาสามปี ตื่นเต้นดีนะ
ตื่นเต้นหรือเหงื่อตก
น่าจะเหงื่อตกด้วย หลายคนเขาบอกนะครับบอกว่าตอนที่ลูกกำลังจะคลอดออกมาเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับว่าหัวใจข้างในมันกำลังจะออกมาเต้นอยู่ข้างนอกเราเพิ่งรู้นะเฮ้ยฟีลลิ่งมันเป็นแบบนี้เองอ่ะยิ่งพอตอนที่วันคลอดนะโคตรตื่นเต้นเลย
เล่นซะซึ้งเลย แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ใครก็ไม่ตื่นเต้นเท่าอากงอาม่าแน่นอนค่ะ เคยได้ยินมาว่าที่เขาบอกว่าอากงอาม่าจะเห่อหลานมากแต่ใครใครจะไปคิดว่าอากงอาม่าจะมีเสียงสองเสียงสาม
อ่า
ปันผลเห็นกงไหมลูก เห็นกงไหมครับ
เห็นค่ะ
นอนเยอะๆนะ <laughs> เออ ตานี่เยิ้มเชียวลูก
เก่งไปหมดละจ้า
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ยังไงจ๊ะ
ซ้อมไว้
ยังไงจ๊ะหนูน้อย
นี่แหละที่โบราณนะเขาบอกว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแล้วว่ามันมีที่มาคืออันเนี้ย ใช่ไหม
อันนี้มันดูดเข้าไปแล้วก็ไปกักอยู่ข้างใน แล้วมันก็จะแห้ง แต่มันต้องไฟมืดๆนะ
ในมุมวางแผนการเงินนะผมว่ามีอยู่สองแบบนะฮะแบบแรกก็นี่แหละทำมาหากินอะไรว่ากันไปแล้วก็ได้ตังก็เอาไปจ่ายใช่ไหมหรือวิธีที่สองก็คือเราลงทุนไงเอาเงินส่วนหนึ่งเอาไปลงทุนแล้วก็เอาไว้เดี๋ยวให้มันอีกสักสามปีผลิดอกออกผลเอาไปจ่ายเป็นค่าเทอม
ซึ่งครอบครัวเราในฐานะครอบครัวนักลงทุนก็ต้องเลือกวิธีที่มันท้าทายกันหน่อย
A B C D E F G H I J K L M N O P.
โอเคเอาง่ายๆเลยนะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเป้าหมายส่งน้องปันผลไปที่โรงเรียนอินเตอร์นะสามปีพออนุบาลใช่ไหมครับแล้วต้องเป็นโรงเรียนที่แพงที่สุดด้วยนะงั้นเรารู้ละเป้าหมายคือนี้เงินเราก็รู้ละว่าประมาณสักสองล้านบาทที่เราต้องเตรียมเอาไว้งั้นโจทย์ของเราคือว่าเราต้องมาหาตัวช่วยนะการที่ลงทุนเนี่ยลงทุนในวันนี้อีกสามปีข้างหน้าให้มันได้สักสองล้านบาทอันนี้คือโจทย์ตั้งต้นเลยนะ
อ๋อ ก็คือการหาตัวช่วยมาช่วยทุ่นแรงนั่นเองใช่ไหม
แม่นแล้วใช่เลย ในวันก่อนเราเจอพี่เผ่าจิตตะนะแล้วก็แกก็บอกว่าตอนนี้กำลังทำกองทุนใหม่เป็นกองทุนส่วนบุคคลที่เรียกว่า thematic โดยจิตตะ Wealth นะเขาบอกเขาจะให้เลือกสิบสองธีมด้วยกันนะเขาจะเงินเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจแห่งอนาคตทั้งนั้นเลยอ่ะเป็นเมกะเทรนด์อ่ะ
โอ้ ซึ่ง สิบสอง ธีมที่ว่านี้มี จีน อีคอมเมิร์ซ ตลาดหุ้นสหรัฐ อินเดีย เทคโนโลยี สุขภาพ เอ ไอ และหุ่นยนต์ คลาวด์ เกมส์และ อีสปอร์ตส์ ฟินเทค ไชน่าเทค และกัญชา
จิตตะเวลท์เนี่ยเขาจะให้เราเลือกอยู่ห้าธีมจากทั้งหมดสิบสองธีมเมื่อกี้ใช่ไหมครับทีนี้พอเราเลือกเสร็จปั๊บเราก็ลงทุนกับเขาขั้นต่ำนะคือ หนึ่งแสน บาทนะครับพอเอาเงินให้เขาเสร็จเนี่ยทีมจิตตะเขาจะเลือก อี ที เอฟ ที่ดีที่สุดแล้วก็เกาะกระแสกับการลงทุนในธีมนั้นๆให้เราครับ
นันชอบตรงที่แต่ละธีมของเขาอะเป็นเมกะเทรนด์นะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลา สาม ปีที่เราคิดว่าเราจะลงทุนน่ะ มันอาจจะมีขึ้นมีลงผันผวนบ้าง แต่คิดว่าใน สาม ปีเนี้ยเราก็สบายใจได้ชิลๆค่ะ
เออ โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ
แล้ว thematic ของจิตตะเวลอะเขาจ่ายปันผลไหม
อืม ถามเขามาละเขาบอกว่าไม่จ่ายเพราะตรงเนี้ยจริงๆอยากได้เหมือนกันนะก็เลยไปถามเขาบอกว่าอยากจะเอาเงินตรงเนี้ยไปทบต้น
อืม อ๋อ
เอาไปลงทุนต่อไปเรื่อยๆแต่จริงๆถ้าให้คิดดีๆมันมันก็มีเหตุผลนะเพราะว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องภาษีภาษีต่างๆอ่ะแล้วให้เงินมันทำงานเต็มที่ออกมาเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นการลงทุนก็เหมือนเรามีเครื่องช่วยทุ่นแรงนั่นแหละให้มันถึงฝั่งฝันได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับ สิบ สองถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อันนั้นคือตัวเลขสถิตินะของ Jitta Wealth thematic แต่เราเอาแบบเตรียมต่ำเลยดีกว่า สมมุติว่าได้สัก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเราต้องใส่เงินไปประมาณสัก สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนนะ ถึงจะได้ประมาณสัก สอง ล้านบาท อันนี้คือกรณีที่ไม่ได้ใส่เงินก้อนเลยนะ
แต่สมมุติว่าถ้าเราใส่เงินต้นลงไปขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ที่จะใส่เพิ่มก็คือ สี่หมื่นหกพันสองร้อยหก บาท
แต่ถ้าอยากเบาหน่อยนี่เลย
ใส่เงินต้นไปเลย ห้าแสน บาท ก็จะเหลือส่วนเพิ่มที่ต้องเพิ่มแต่ละเดือน
ใช่
สามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ
ถูกต้องนะครับเนี่ยเห็นไหมวิธีนี้จริงๆดีกว่า เพราะถ้าเก็บตังค์หาตังค์เนี่ยสองล้านบาทเลยนะที่ต้องเก็บ แต่เนี้ยพอมีตัวช่วยนะครับ
อืม
เท่ากับว่าเราไม่ต้องใช้ตังค์ขนาดนั้น แล้วก็มีเงินมากพอที่จะเอาไปจ่ายค่าเทอมครับ
จะว่าไปแล้วปันผลก็ถือว่าเป็นเด็กที่โชคดีมากเลย เพราะว่าเกิดมาอายุแค่สามเดือนน่ะ แต่มีคนรักคนเอ็นดู แล้วก็มีผู้ใหญ่เมตตาเยอะแยะมากมายเลย
จริง อันนี้จริง
ทักทายแฟนคลับค่ะ ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ เย็นนะกลางวันเย็นไหม เย็นนะ
ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ของ thematic ของ Jitta Wealth เนี่ยคือเขาจะปรับพอร์ตให้ระหว่างทาง
อืม
นะครับซึ่งเจ๋งมากคือเราก็ไม่ต้องไปกังวลอ่ะคือเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหรือจะลงทุนอะไรแบบไหนก็ตามที่เราถนัดนะครับถ้าเป็นลงทุนต่างประเทศเราก็ฝากความหวังไว้ที่เขานี่แหละ คือถ้าสมมุติว่าธีมไหนบวกแรงนะมีมูลค่าของทรัพย์สินในธีมใดๆที่มันเกินค่าที่กำหนดเอาไว้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนที่ตั้งต้นเอาไว้หรือเมื่อครบกำหนดการปรับสัดส่วนหนึ่งปีก็จะถูกขายออกมาแล้วก็จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปซื้อธีมอื่นให้มันมีสัดส่วนเท่าๆกันก็ทำให้พอร์ตมีความสมดุลตลอดเวลา โอเคเดี๋ยวยกตัวอย่างจะได้เห็นภาพนะครับคือเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาให้เราเลือกห้าธีมใช่ไหมงั้นโจทย์ตอนตั้งต้นก็คือว่าจะทำยังไงให้พอร์ตมันสมดุล
อืม
สมมติห้าธีมทำยังไงก็คือธีมละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตไง เสร็จปุ๊บวันดีคืนดีโอ้โหธีม thematic ที่เป็นแบบเทคโนโลยีมันพุ่งปรี๊ดนะครับราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นไปแล้วสัดส่วนมันเพิ่มกลายเป็นสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่มันเกินเกณฑ์แล้วไงเกินเกณฑ์ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะขายขายหุ้นตัวกลุ่มเทคโนโลยีออกไปแล้วเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปซื้อธีมอื่นเฉลี่ยให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
ซึ่งหลักการแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องการกระจายความเสี่ยงแต่นอกจากนี้แล้วอะค่ะ
อืม
มันก็ถือว่าเป็นการทำกำไรแล้วก็เอาเงินกำไรตรงเนี้ยไปลงทุนใน sector ที่ถือว่ายัง underperform อยู่
สรุปเลยนะภารกิจที่จะส่งน้องปันผลเข้าเรียนอินเตอร์ที่แพงที่สุดในประเทศไทยจริงๆก็พอจะเป็นไปได้เพียงแต่ว่าถ้าหาตัวช่วยเนี่ยมันก็จะเหนื่อยน้อยลงอ่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อดีก็มีหลายอย่างค่ะ เช่น หนึ่ง เราได้เลือกพอร์ตเองว่าเราอะสนใจ sector ไหนอยากลงทุนในไหน สอง ถือเป็นการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนต่างประเทศได้ด้วย ส่วนข้อที่สามค่ะ เขามีระบบที่ช่วย balance พอร์ต ปรับให้พอร์ตเราสมดุลมากขึ้น และข้อสุดท้ายก็ที่สำคัญมากคือเราได้ลงทุนใน อี ที เอฟ ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่มีค่าธรรมเนียมต่ำมากค่ะ
และลงทุนระยะยาวอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็จะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอด้วยครับ
สวัสดีค่ะป๊าป๊า
เห็นไหมเอามือโอเค
สวัสดีค่ะป๊าป๊าโอ้เก่ง่จังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเก ง อืม
เป็นไงบ้างป๊าป๊าอีกช่วยเลี้ยงลูกเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยใช้ได้นะเพราะงานก็ต้องทำนะธุรกิจก็ต้องทำทุกอย่างทำเหมือนเดิมแต่มันต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยแต่ว่ามันมีความสุขอะ ได้อุ้มเขานะได้กล่อมเขาผมว่าหลายๆคนก็คงรู้สึกเหมือนกันนะ
เชื่อแล้วว่าเหนื่อยจริงๆ
บรรพต บรรพต
โอ้ปันผลร้องอีกแล้วมาแล้ว <laughs> เสียงนี่มาแล้วนะเอางี้เดี๋ยวให้มามิแนเนี่ยเขาไปดูปันผลก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกัน
ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดครับขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหนยังไงเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆคนไหนที่ดูทาง YouTube Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ครอบครัวถามอีกกับอิกลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ